ผู้มีบุญทุกคน
ท่านพระเถรานุเถระ ท่านผู้มีความดีทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส เตือนพระภิกษุสามเณรและพุทธบริษัทว่า ชลาธัมโมหิชลังอนะตีโต เรามีแก่ความแก่เป็นธรรมดา หนีไม่พ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิพยังทิงอนะตีโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นความตายไปได้ สัพเพหิ ปิเยหินานาภาโววินาภาโว เราจะต้องพัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโท เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นทายาท กัมมโยนิกัมมพันธุ มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ยังกัมมังกริสาติกริสามิกริยานังวาปกาปกังวา เราทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะได้รับผลของกรรมนั้น ชีวิตของคนเป็นอย่างนี้ เป็นวัฏจักร ต้องเชื่อในกรรม ชลาธัมโมหิ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติโลก วิชิตวิจิตรบรรจง ปริญญาธรรม9ประโยค ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาส ท่านเป็นพระดี พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระพุทธวรยาน อดีตเจ้าวาดวัด ประยุรวงศาวาสบอกว่าโอ้ ได้พระดีอย่างนี้ เป็นพระพูดน้อย พูดทีไรมีน้ำหนัก ตั้งแต่อยู่มาไม่เคยเห็นท่าน ติฉินนินทาใครเลย ดีใจที่สุด ที่มีพระ เช่นท่านเจ้าคุณพระราช ปริยัติดิลก อยู่ที่วัดประยุรวงศาวาส พระเดชพระคุณอยู่ที่ไหนก็มีความสุข อยู่ที่วัดนี้มานาน ท่านเกิดที่ละโนดสงขลา เข้ามาศึกษาที่วัดประยุรวงศาวาส จบปริญญาธรรม9ประโยค ได้รับพระราชทาน สัญญบัตรพัดยศเป็นพระราชาคณะ ที่พระศรี วิสุทธิดิลก เป็นพระราชาคณะชั้นราช นามว่าพระราช ปริยัติดิลก อัธยาศัยไมตรีดี นอบน้อมนุ่มนวลน่ารักหนักแน่น จึงเป็นที่รักของพระเถรานุเถระ เป็นที่รักของญาติโยมทั้งหลาย ท่านป่วย ถึงแก่มรณภาพ พระภิกษุสามเณรภายในวัดประยุรวงศาวาส อันมีพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต เจ้าวาด วัดประยุรวงศาวาสดำเนินการดูแลทุกอย่าง คณะสงฆ์ช่วยกันอย่างเต็มที่ ญาติโยมมาไม่ขาดสาย ปักใต้บ้านเรามาเยอะ นอกจากนี้ ศิษยานุศิษย์ ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ก็มาตลอด มาเป็นเจ้าภาพเพราะท่านเป็นที่รักดังกล่าว ขอบุญกุศล ที่ได้มีโอกาส พูดคุย ปรึกษาหารือ และก็ได้มีโอกาสใกล้ชิด เห็นปฏิปทาในความนอบน้อมนุ่มนวลของท่าน เอามาเป็นแบบอย่างของชีวิต ขอบุญดังกล่าวนี้ จงบังเกิดมีกับพระเถระผู้เป็นที่เคารพรัก ขอดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณ ซึ่ง สถิต อยู่ในสัมปรายกภพ ขอจงมีความสุข ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ